มาดูกันนะฮะ ก็เรื่องของ ความสัมพันธ์ฟังก์ชันไอ้เรื่องนี้มันจะ นับตั้งแต่วันที่เราเรียนตอนนี้ไปปุ๊บมันจะตามเราไปเรื่อยๆยันม หกเลยนะอืม เพราะนั้นควรต้องเรียนให้เข้าใจนะฮะแล้วมันก็จะใช้ต่อเนื่องกับพวกพหุนามพวกเอ่อจำนวนจริงอย่างที่เราเห็นแล้วนะนะอืม ในบทเนี้ยบทที่สี่หรือว่าความสัมพันธ์ฟังก์ชันเนี่ยฮะ จริงๆแล้วบทเนี้ยคุยเรื่องทฤษฎีมากกว่าเรื่องการคำนวณเยอะเพราะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าแต่ละตัวเนี่ยมีความหมายหรือว่ามี เขียนยังไงหรือว่าหมายถึงยังไงอะไรเงี้ยนะครับคือจะเรียนเรื่องนี้ได้ควรต้องเรียนเรื่องเซตแล้วก็เรื่องตรรกเรื่องตรรกศาสตร์มา เพราะว่าเวลาที่มันเขียนนิยามมันจะเขียนในรูปแบบเซตอย่างเงี้ยนะฮะอ่ะเรื่องแรกที่ต้องรู้ครับ คือผลคูณคาร์ทีเชียน ชื่อก็ตลกละชื่อก็ประหลาดแล้วนะผลคูณคาร์ทีเชียนคืออะไร ผลคูณคาร์ทีเชียนคือ A และ B เป็นเซตครับคำว่าเซตแปลว่ากลุ่มก้อนโอเคไหมเซตแปลว่ากลุ่มก้อน A กับ B เป็นก้อนของตัวเลขหรือของอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ผลคูณคาร์ทีเชียนของ A และ B ก็คือ เอ่อเซตที่มีสมาชิกเป็นคู่อันดับคู่อันดับก็คือจาก x ไป y นะฮะ โดยที่ x อยู่ใน A แล้วก็ y อยู่ใน B ครับผมอืม นั่นคือนั่นคือเขียนเป็นอย่างนี้ได้ฮะ A cross B หรือว่า A คูณ B หรือว่า A ผลคูณคาร์ทีเชียนของ A และ B เนี่ยเท่ากับเซตของคู่อันดับ x และ y โดยที่ x เป็นสมาชิกของ A และ y เป็นสมาชิกของ B อธิบายตรงนี้ งงไหม ถ้าอธิบายเป็นคำพูดอย่างนี้งงไหม นิดหน่อยนะเพราะนั้นพี่จะวาดภาพให้ดูนะฮะ วันก่อนพี่เพิ่งสอน Visual Thinking ไป ช่วงนี้ก็กำลังจะอินพี่ก็จะวาดภาพให้น้องดู คำว่าเซตคือก้อน โอเคไหมคำว่าเซตคือก้อน มีก้อนอยู่สองก้อนนะครับ มีก้อนอยู่สองก้อน ก้อนแรกเนี่ยเขาให้ มันคือ A ก้อนหลังมันคือ B นะครับ โดยที่ก้อนแรกเนี่ย เอ่อเป็นพวกตัวแปร x นะเป็นพวกตัวแปร x พวก x พวก x ก้อนหลังเป็นพวก y นะครับ <coughs> นะฮะ สมมุติว่าในกรณีที่เราเรียนคณิตศาสตร์เพราะนั้นเราขอให้ไอ้พวก x ให้เป็นตัวเลขคำว่า x คือตัวแปรตัวแปรหมายถึงว่าเป็นค่าหลายๆค่านะครับ ถ้าพี่ให้มันเป็นตัวเลขเช่นเลขหนึ่ง เลขสองเลขสามไปเรื่อยๆอ่ะพี่ให้มันมีสามเลขนะครับ ส่วนพวก y เนี่ยพวก y ในที่นี้เราเรียนคณิตศาสตร์ก็ให้เป็นตัวเลขเหมือนกันอ่ะสมมุติพี่ให้เป็นเลขสอง เลขสี่ เอ่อเลขอะไรดีเลขหกอ่ะแล้วก็ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ ผลคูณคาร์ทีเชียนเนี่ยก็คือการที่มันมีการเชื่อมโยงกันคือเลขหนึ่งไปเลขสองสมมตินะเลขสองไปเลขสี่เลขสามไปเลขหก อย่างเงี้ยครับ นะครับผลคูณคาร์ทีเชียน นะฮะ เราสามารถบอกได้ว่า A cross B เนี่ยนะพี่กำลังจะเขียนตามที่เขาบอกนะ คือเซตก็คือกลุ่มเซตแปลว่ากลุ่มนะครับของคู่อันดับจาก x ไป y ครับผม x ก็คือตัวหน้าถูกไหม x คือตัวนี้ y คือตัวนี้นะคู่อันดับจาก x ไป y คืออยู่คู่คู่กัน x คู่ y x คู่ y โดยที่มีเงื่อนไขว่า x เป็นสมาชิกของ A ก้อน A A อยู่ข้างล่างเห็นป่ะ x เป็นอยู่ในก้อน A นะครับ แล้วก็ y เป็นสมาชิกของ B ก็คืออยู่ในก้อน B อยู่ในก้อนล่างนี้ เห็นไหมฮะ เก็ตไหม ดีขึ้นไหม นะฮะอ่าเนี่ยคำพูดทางภาษาคณิตศาสตร์เนี่ยเมื่อเราวาดรูปประกอบจะได้เป็นอย่างนี้นะครับเพราะนั้นพี่ไหนๆพี่วาดรูปนี้แล้วพี่จะคุยเพิ่มนะ อันนี้พี่สามารถบอกได้ว่า y เนี่ยสีแดงนี่คือเพิ่มแล้วนะ y เท่ากับอะไร x ครับผมซึ่งในที่นี้พี่ดูคณิตศาสตร์ปุ๊บพี่บอกเลยว่ามันคือ สอง เอ็กซ์ ถูกไหมหนึ่งคูณสองได้สอง สองคูณสองได้สี่ สามคูณสองได้หกเพราะนั้นเดาได้เลยถ้าเกิด x เป็นเลขห้า y จะเป็นเลขอะไรครับ ถูกคู่ของมันก็จะเป็นเลขสิบหรือก็คือ สอง เอ็กซ์ เราเรียกไอ้อย่างเงี้ยว่า y เนี่ยเป็น fx ก็ได้อันนี้คือวิธีที่เขาเรียกนะครับ fx เท่ากับ สอง เอ็กซ์ นะแล้วแต่จะเรียก ซึ่ง ไอ้สองอันเนี้ย เราเราจะเรียกมันว่าความสัมพันธ์ครับ อืม แล้วความสัมพันธ์บางตัวจะเป็นฟังก์ชันครับผมหัวบัง หลบนิดนึง ความสัมพันธ์บางตัวจะเป็นฟังก์ชัน นะ หรือณตอนนี้พี่พูดง่ายๆอ่าพี่พูดง่ายๆ สิ่งที่เราเรียนเนี่ยเรากำลังเรียนไอ้อย่างนี้อยู่ครับ เรากำลังเรียนเราตอนนี้เรากำลังคุยเรื่องสี่เหลี่ยมใหญ่ สี่เหลี่ยมใหญ่คือเรื่องของผลคูณคาร์ทีเชียน นะสี่เหลี่ยมใหญ่คือผลคูณคาร์ทีเชียน ในสี่เหลี่ยมใหญ่มี มีไข่ดาวอยู่ใบหนึ่ง คุ้นคุณไหมเรื่องเซตนะ ไข่ดาวนี่คือเรื่องของความสัมพันธ์ ในไข่ดาวก็มีไข่แดงอยู่ กระจุกหนึ่ง ไข่แดงนี่คือเรื่องของ ฟังก์ชัน เนี่ยครับ ทั้งหมดของบทเนี้ยคุยแค่นี้ฮะ คุยแค่นี้ โอเคไหม เห็นเห็นภาพสี่เหลี่ยมแล้วนึกนึกออกไหมทั้งหมดบทเนี้ยมันคุยแค่นี้ฮะ คุยเรื่องความสัมพันธ์คุยเรื่องฟังก์ชันแต่ขอเริ่มจากผลคูณคาร์ทีเชียนก่อน เพราะว่านักคณิตศาสตร์เป็นคนที่ ทำอะไรต้องมีหลักการ โอเคปะ โอเค นะฮะ อ่าก็ ตรงนี้ก็เหมือนว่าจบ introduction ของ เรื่องของฟังก์ชันความสัมพันธ์ฟังก์ชันแต่เดี๋ยวพาไปดูข้างในต่อนะครับ